สุดท้ายนี้นะคะ จะไม่ร้อง ก็ขอขอบคุณผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง เราไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้จะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่ง ก็ขอขอบคุณคุณไก่นะคะที่เข้ามาในชีวิตเนาะแล้วก็จะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งเราไม่คิดเลยว่านอกจากพ่อของเรานะคะ จะรักเราก็จะมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งรักเรามากแล้วก็เสียสละทุ่มเทอดทนกับเรามาทุกอย่างนะคะอยู่กับเรามาตลอด50 ปี ไม่เคยทำให้เราเสียใจสักครั้งหนึ่งให้กำลังใจเรามาตลอดนะคะซึ่งปกติครอบครัวเราเนี่ยจะไม่มีการพูดกันมาก นะคะจะไม่มีการพูดคำหวานแล้วก็จะไม่ค่อยพูด บรรยายความในใจกันนะคะแต่ว่าวันนี้ขอเสียงเพลงนะคะแทนความรู้สึกให้กับผู้ชายคนนี้แล้วกันค่ะ
เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่คว้าเอา สูงจัง อยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้ แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทัน จ้องมองบนฟ้า นั้น เอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา คันโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ชายพี่ปุ๊กอีกครั้งหนึ่ง พี่ป๊อกคะ ขออนุญาตด้านบนเวทีสักนิดนึงค่ะ มีอะไรที่ อยากจะบอกกับน้องๆเชิญเลยค่ะ
ครับก็อย่างที่ปุ๊กพูดนะครับว่า เรามีกันแค่สองคนนะครับเรา ครอบครัวเราไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้จากันสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากปุ๊กเองก็ไปเรียนโรงเรียนประจำ ผมก็โรงเรียนประจำเหมือนกันนะครับ เราก็จะกลับมาเจอกันที่บ้าน ซึ่งตลอดเวลานะครับน้องสาวผมคนนี้นะครับก็จะเป็น หลักนะครับให้กับครอบครัวนะครับ ในยามที่ครอบครัวเราประสบปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปุ๊กเองจะเป็นหลักจะเป็นแกนนำเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับทำให้ครอบครัวเรา ประสบความสำเร็จ จนถึงทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะปุ๊ก ที่เป็นผู้นำทางความคิดนะครับแล้วก็เสียสละมากๆนะครับกับ ในการแก้ไขปัญหาที่มัน ค่อนข้างหนักในชีวิตที่ผ่านมานะครับ ก็ รักน้องคนนี้มากครับเรามีกันแค่นี้นะครับก็ฝากไก่ด้วยนะครับช่วยดูแลปุ๊กนะครับ เป็นขวัญเป็นกำลังใจของครอบครัวซึ่งไก่ จะต้องรับไปแล้วก็รับภาระอันนี้ไปนะครับ ก็จริงๆแล้วปุ๊กก็เป็นคนที่ดุพอสมควรนะครับดังนั้นไก่ก็ระวังไว้หน่อย นะครับก็ขอให้น้องทั้งคู่นะครับมีความสุขนะครับรักกันตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ เชื่อว่าวันนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะ สัมผัสได้ถึงความรัก ของคู่บ่าวสาว ความรัก ของครอบครัว รวมถึงความรักจากเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ และวันนี้เชื่อว่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ ทั้งคู่ จะจดจำไปตลอดชีวิต ของเขาและเธอ